อ่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เจ็ดร้อยท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะไปเยี่ยมลูกค้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างทางไปเราก็มาคุยกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ ฝากไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม จะ ดูถ้าดูได้ถ้าดูทันนะ <laughs> เดี๋ยวเซลปาล์มนะครับ วันนี้เซลปาล์มจะพาไปหาลูกค้า นะครับ ในระหว่างทางไปเราก็มาคุยกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรฝากไว้ได้เลยนะครับ รถเยอะรถเยอะนะครับ รถวิ่งเยอะขนาดน้ำมันแพงเนี่ยรถยังเต็มถนนเลยนะครับ โอ้โหน้ำมันแพงก็เห็นใจลูกค้านะครับช่วงนี้ แต่ว่าใช้ยันม่าร์ครับต่อให้น้ำมันแพงก็ยังไงก็ประหยัดนะครับ save ต้นทุนได้แน่นอน นะครับ สวัสดี สองพันท่านนะครับ <laughs> อ่าวันนี้ผมอ๋อไปไหนครับ เดี๋ยววันนี้ไปเยี่ยมลูกค้าครับ เราจะไป คิว แอนด์ เอ กับลูกค้าที่หน้างานนะครับ รับรองว่ามีประโยชน์มีสาระมากกว่าผมพูดคนเดียวแน่นอน ระหว่าง อะไรนะ ระหว่างสามห้า กับ ห้าห้า ตัวไหนขายดีกว่ากัน จากประสบการณ์ผมที่ผมเป็นเซลล์ ตั้งแต่ศูนย์เปิดนะครับ รุ่นบุกเบิกครับ ถ้าโซนภาคใต้ห้าจังหวัดนะครับ อ่าหลักๆเลย ก็มันจะยอดขายมันก็จะสูสีกันนะครับ สามห้ากับห้าห้า แต่ถ้าถามว่ารุ่นไหนขายดีกว่า ก็จะเป็นรุ่น วี โอ ห้าห้าตู้แอร์นะครับ ห้าสิบห้าจะขายดีกว่า แต่ วี โอ สามห้าเนี่ยยอดขายก็ไล่เลี่ยกันนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีทั้งคู่นะครับ ในโซนภาคใต้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ ฝากไว้ได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ตอนผมมาเป็นเซลล์แรกๆครับเคยมีลูกค้าถามมาว่า วี โอ ห้าห้า นะครับ ในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลง ไหมเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง ก็ณตอนนี้นะครับผ่านมาแล้วสองปีได้คำตอบแล้วครับ <laughs> ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มผลิตออก สู่ตลาดแล้วนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ที่จะเห็นได้เด่นชัดเลยก็คือ สีแดง Red Premium นะครับ สวยครับดุดัน ถ้าถามว่ามันต่างกับสีเหลืองเยอะไหมก็ก็ต่างกันอยู่ครับ สีเหลืองเนี่ยจะออกแนวสว่างแล้วก็สีแดงก็จะดูจะมืดกว่าสีเหลืองหน่อยนึง แต่ว่าจะดุดันนะครับ ในส่วน body อย่างอื่นนะครับ พวก ขนาดอะไรเนี่ยฮะ ก็เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนบุ้งกีนะครับ รุ่นใหม่เนี่ยครับก็มีการเชื่อมดามมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทนครับทนกว่าเดิมแน่นอน นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง อันนี้จากประสบการณ์เหมือนกันนะครับ เวลาผมขายรถเนี่ย ลูกค้าก็จะชอบอ่าบอกว่าเซลล์เชื่อมที่แขวนท่อมาให้ผมด้วยนะ ก็ตัวนี้ก็ แก้ปัญหามาให้แล้วด้วยครับ ก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงาน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ถูกใจแน่นอนไฟ แอล อี ดี สีขาว แล้วก็จากไฟกลมนะครับ บนบนห้องเก๋งนะครับ ที่หน้าหน้าตู้เก๋งข้างบนนะ เมื่อก่อนจะเป็นวงกลมนะฮะปรับเปลี่ยนมาเป็น สี่เหลี่ยมให้มันเข้ากับรูปทรงรถมากขึ้นนะครับ มันดู modern บางคนเขาก็ชอบไฟสี่เหลี่ยมนะเขาก็ซื้อไปแล้วเขาไป แกะไปเปลี่ยนใหม่เป็นไฟ แอล อี ดี สี่เหลี่ยมแต่ว่าตัวนี้ก็คือเอาไปปุ๊บใช้งานเลยครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรละ ก็พร้อมใช้งานได้ทันที ก็จะมี สี่ประเด็นหลักๆก็คือหนึ่งเปลี่ยนเป็นสีแดงตัวรถนี่เปลี่ยนเป็นสีแดงสองก็คือจะเชื่อมจะดามตัวบุ้งกีมาให้มีความหนา มากขึ้นนะครับที่ท้องบุ้งกีเนี่ยแล้วก็ใช้งานได้ทนทานสามก็คือจะมีฮุกที่แขวนท่อมาให้นะครับลูกค้าไม่ต้องไปเชื่อมเองหรือว่าไม่ต้องบอกว่าเซลล์แถมมาให้ด้วย อันนี้ก็คือติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอย่างอ่ะไฟ แอล อี ดี นะครับก็สี่ประเด็นหลักๆ ที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลง อ่าเครื่องยนต์เดิมปั๊มเดิมนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นสี่สูบ สี่ ที เอ็น วี แปดแปด นะครับอ่ามีเทอร์โบนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ก็ประมาณนี้นะ ครับก็วันนี้ก็ มาพูดคุยกันสองประเด็นก่อนนะครับ เออสำหรับตอนนี้ผมขอตัวขับรถก่อนนะครับ รถเยอะมาก